ดวงประจำวันที่ 6 กันยายน 2567 คนที่เกิดวันอาทิตย์ ด้านการงานเมื่อมีความขยันและความมุ่งมั่นที่ดีแล้ว โอกาสดีๆย่อมมีมาเสมอ งานนี้มีโอกาสที่จะเป็นดาวรุ่งได้สบายๆ ทางด้านการเงินมีแต่ความขยันและหยาดเหงื่อเท่านั้น ที่จะทำให้เงินนั้นมาหาเราได้เหนื่อยมากก็ยิ่งได้มากยังไหวอยู่นะ ในด้านความรักคนมีคู่คนรักมีโอกาสที่จะเดินทางไกล โดยกระทันหันแบบห่างกัน โดยไม่ทันตั้งตัวแต่ก็พอรู้ และได้เตรียมใจไว้ก่อนแล้วครับผม ส่วนคนโสดคนรักน่ะมีแต่มันยังไม่ชัดเจนและจริงจังกันเท่าไหร่ คนที่เกิดวันจันทร์ ด้านการงานทำได้หลายอย่างก็จริงแต่ผลที่ได้มันไม่ตรงตามที่ตั้งหวังไว้สักเท่าไหร่นัก ในด้านการเงินแบบว่าณท่านเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้อย่างเดียวครับผม ส่วนความรักคนมีคู่คนรักของคุณอาจรู้สึกน้อยใจ กับคำพูดของคนอื่น ส่วนคนโสดความรักยังขาดขาดเกินเกินไม่ประติดประต่อ คนที่เกิดวันอังคาร ด้านการงาน ช่วงนี้มีโอกาสดีๆเข้ามาสู่ท่าน ช่วยสร้างความเจริญและรุ่งเรืองให้แก่คุณได้อย่างแน่นอน ทางด้านการเงินช่วงนี้ดีครับ เพียงแค่คุณเอ่ยปากขอก็มีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ ในด้านความรักคนที่มีคู่ต่างฝ่ายต่างรู้หน้าที่ของตนเองดีแบบมีความรักความห่วงใยต่อกันเสมอส่วนคนที่โสดมีแรงสนับสนุนที่ดีเลยมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จ คนที่เกิดวันพุธ ด้านการงานมีความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี และมีแววงานจะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนการเงินเมื่อมีความทุ่มเทอย่างเต็มที่แล้ว ทางด้านเงินก็จัดเต็มเช่นกัน ทางด้านความรักคนมีคู่อะไรกันนี่ความรักจะกลับมาหวานเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม ส่วนคนโสดเมื่อมีพลังเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักแบบนี้แล้ว ต้องไปให้ถึงครับผม คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ด้านการงานไม่มีปัญหาอะไร และมีความราบรื่นดีมีแต่จะสร้างประโยชน์ ในทางด้านความรู้ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นครับผมงานนี้ ด้านการเงินมีหลายช่องทางการหาเงินได้มามาก และอย่างง่ายดายเลยทีเดียว ส่วนความรักคนมีคู่เมื่อมีเงินแล้ว ความรักก็ดีตามแบบว่ารักนี้มีเงินเป็นที่ตั้งและมีผลประโยชน์ร่วมกัน ส่วนคนโสดแบบว่าโอกาสมาดีแล้ว มีหนึ่งคงไม่พอ คนที่เกิดวันศุกร์ ทางด้านการงานขอให้ระวังความขัดแย้ง ซึ่งมันไม่เป็นผลดีเลย ซึ่งมันจะนำไปสู่ความเสียหายแบบไม่มีวันจบสิ้นกันได้ง่ายง่าย ทางด้านการเงินหาเงินมาได้มาก ก็จริงแต่ก็ต้องจำยอมในรายจ่าย โดยไม่มีการขัดขืน ทางด้านความรักคนที่มีคู่ถ้าต่างคนต่างไม่ยอมกันแบบนี้มีแต่จะทะเลาะกันอย่างแน่นอนครับ และรุนแรงมากด้วย ส่วนคนโสดแบบว่ารักนี้ไม่มีศัตรูที่ถาวรครับ คนที่เกิดวันเสาร์ ด้านการงานกว่าจะมาถึงจุดความสำเร็จได้ต้องผ่านด่านความยุ่งยากต่างๆมาอย่างมากมายพอสมควร ในด้านการเงินกว่าจะได้มามันไม่ง่ายเลยแต่ยังดีเพราะได้มากกว่าที่คิด ส่วนเรื่องความรักคนมีคู่แบบว่าไม่มีความหวานแล้ว ยังเย็นชาสุดๆแบบว่าไม่รู้ไปโดนตัวไหนมา ส่วนคนโสดมีแววโอกาสที่จะอกหักมีสูงมากเลยตอนนี้